คือมีหลายคนค่ะ มีปัญหากลิ่นตัวแรงกลิ่นตัวเหม็น
อ่า
เนี่ยฝนฝนเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่เอาไม่อยู่
ครับ ครับ อ่า
เขาบอกว่า 24 ชั่วโมงอะไรก็เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าครับ
แล้วเราต้องแบบเราก็ขาดความมั่นใจ
อืม
ทีเนี้ยถ้าเรา
ครับ
อยากกำจัดกลิ่นตัวคุณหมอมีวิธีไหมสารส้มก็แล้วอะไรก็แล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ <laughs> โอ้เริ่มจากสารส้มเลยโอ้โห
เด็กๆไงคะเด็กๆเด็กๆก็เริ่มจากสารส้ม
เด็กๆดูตามละครนะใช้สารส้มกันแบบ
เอาไม่อยู่นะคะสำหรับพี่ฝนแล้วก็
รันยุค อ่าฮะ ครับ
ทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในท้องตลาด
อ่าสมัยนี้จะเป็นแบบพวกโรลออนลดกลิ่น่กายอะไรพวกนี้
ใช ก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
นะครับแต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าสาเหตุของการเกิดกลิ่นตัวหรือกลิ่นกายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับบางคนเนี่ยก็เกิดจากอาหารที่กินนะถ้ากินอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะกลิ่นแรงพวกนี้ก็ทำให้มีกลิ่นตัว
ค่ะ อืม
หรือว่ากรรมพันธุ์นะครับที่บ้านเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็อาจจะทำให้มีกลิ่นตัวแรงได้หรือว่าอีกอันนึงก็คือเป็นพวกเหงื่อนะครับที่มันหมักหมมอย่างเช่นตรงบริเวณรักแร้ซอกแขนซอกขาอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้มันก็เกิดจากการที่แบคทีเรียเนี่ยมันไปเพาะพันธุ์แล้วก็ส่งกลิ่นออกมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อีกอันหนึ่งคือตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้น
ถ้าตื่นเต้นอย่างเงี้ย
อืม
ตอนเนี้ยตอนแรกๆเจอคุณหมอตื่นเต้นกลัวกลิ่นออกแต่ตอนเนี้ย
ครับ <laughs>
ตอนนี้แบบว่าชินแล้ว
เฮ้ยกินอย่างดีอยู่กินอย่างดีอยู่
<laughs> ไม่มีกลิ่นด้วย
<laughs> อ่า
ตอนนี้ชินแล้วก็เลยแบบว่าเออไม่ค่อยมีตื่นเต้นมีส่วนไหมคะ
ครับ ตื่นเต้นก็มีส่วนนะก็ทำให้แบบว่ากลิ่นตัวไอ้พวกอะดรีนาลีนมันหลั่งนะนะครับมันก็ทำให้เหงื่อออกแล้วทำให้พวกกลิ่นตัวเนี่ยมันฟุ้งออกมาได้ นะครับแต่ว่า
อ๋อ แล้วคุณหมอมีวิธีช่วยไหมคะแบบทำยังไงให้กลิ่นหายไป
ครับ อ่าฮะ
นอกจากโรออน
ครับ ถ้าอย่างเป็นเรื่องเหงื่อนะครับหลักๆเลยส่วนมากก็จะอยู่ที่บริเวณรักแร้นะ
อืม
พวกนี้เนี่ยนะครับวิธีการลดเหงื่อนะจริงๆมันก็ทำได้หลายวิธีอย่างบางคนก็แค่ทาแป้งอย่างเดียวก็เหงื่อก็ลดแล้วนะครับหรือว่าทาโรลออนช่วยลดกลิ่นกายก็สามารถทำได้แต่ว่าพวกนี้มันอาจจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับผมทาตอนเช้าเนี่ยตอนเที่ยงพวกนี้มันก็อาจจะหายไปหมดแล้วกลิ่นตัวมันก็เริ่มจะออกมานะครับก็ต้องดูหลักๆกันนะว่าถ้าเป็นจากสาเหตุที่เหงื่อเลยนะครับถ้าเราอยากรักษาที่ต้นเหตุเนาะก็คือต้องไปลดการเกิดเหงื่อนะครับต้องไปลดการทำงานของต่อมเหงื่อ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการลดการของต่อมเหงื่อที่ง่ายที่สุดเนาะก็คือการฉีดโบท็อกซ์
ค่ะ ฉีดโบท็อกซ์
นะครับตรงบริเวณรักแร้เลยนะครับตรงบริเวณ area ที่ของเรามีเหงื่อออกเยอะๆเลยเนาะเพราะว่าโบท็อกเนี่ยมันจะไปทำให้ต่อมเหงื่อทำงานน้อยลง
ค่ะ
พอต่อมเหงื่อทำงานน้อยลงกลิ่น
อืม
เหงื่อออกน้อยลงครับกลิ่นตัวมันก็จะน้อยลงตามไปด้วย
อืม
นะครับโบท็อกนี่ก็ขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ยี่ห้อของโบท็อกนะครับเพราะในท้องตลาดตอนนี้คือโบท็อกมันก็มีหลายยี่ห้อมากถ้าเป็นโบท็อกตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าโมเลกุลใหญ่
แล้วมันอยู่ได้นานไหมคะโบท็อกซ์ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฤทธิ์ของมันมันก็จะอยู่ได้นานนะครับก็ประมาณ
อืม
6-8 เดือนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโบท็อกโมเลกุลเล็กนะครับ
ค่ะ
นะของอย่างเช่นของเกาหลีพวกนี้ก็จะอยู่สั้นลงมาอยู่ได้ประมาณสัก
ค่ะ
3-4 เดือน นะครับผม
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบางคนมีขนรักแร้
อ่า
ขนรักแร้อันเนี้ยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดการหมักหมมสะสมของเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกำจัดขนนะครับ
กำจัดขน
ไม่ใช่ ให้ขนให้รักแร้ของเราเนี่ยดูเนียนสวยไร้ขนเนาะก็จะมีตั้งแต่การโกนนะครับผมหรือว่าการทำเลเซอร์
อ่า อืม
เพื่อทำให้ขนเนี่ยมันขึ้นน้อยลงขนอ่อนลงหรือว่าถ้าเราทำเลเซอร์ต่อเนื่องเนี่ยพวกขนเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับผม
อืม เพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีปัญหากลิ่นตัวนะคะโบท็อกช่วยได้ค่ะ
IPL หรือว่าเลเซอร์กำจัดขนก็ช่วยได้
อ๋อ
ครับผม
เยี่ยมเลย